สวัสดีครับ สวัสดียามดึกครับ อยู่ที่ร้านเมืองตลุงผักสดนะครับ ตอนนี้ทางร้านเมืองตลุงผักสดก็ได้เพิ่มนะครับ เพิ่มสินค้าอย่างเช่นลูกชิ้นนะครับ เช่นลูกชิ้นเนี่ยฮะ อยู่ในตู้เลยนะ เราจัดเข้าตู้แล้วนะครับ ลูกชิ้นนะครับ เพิ่มสินค้าครับ หมูเด้งหมดเลย นี่ครับ แต่ก่อนเราถ้าใครติดตามก็จะมีอยู่ตู้เดียวครับ มีลูกชิ้นอยู่ประมาณ 3 อย่างนะครับ ประมาณนี้ แต่เดี๋ยวนี้เราเพิ่มลูกชิ้นมาอีกหลายแบบหลายสไตล์หลายอย่างนะครับ ก็เชิญลูกค้าเข้ามาเลือกซื้อได้นะ เราเปิด 24 ชั่วโมงครับที่ร้านนะครับ ไม่ใช่มีแต่ลูกชิ้นนะครับ ของแห้งนะครับ ของแห้งอย่างเช่นพวกอะไรเนี่ยนะครับ เครื่องกงเครื่องแกงนะครับ เป็นพวกขวดพวกอะไรประมาณนี้นะครับ ขายแจมไปด้วยผักนะครับ ผัก คือผักเราเป็นหลักอยู่แล้วนะฮะ เรามาแจมนะครับ มาแจมไปด้วยนะครับ นี่พวกนะครับ ตอนนี้ก็คือของแจมของเราเยอะอยู่พอสมควรนะครับ อย่างเช่นพวกไข่นะฮะ แจมขายไปด้วยกับผักของแห้งด้านบนครับ นี่ฮะ นะครับ ของแห้งฝั่งนู้นก็ของแห้งนะครับ ย้ำว่าร้านเราเปิดขาย 24 ชั่วโมงนะฮะ วันนี้ก็พามาดูผักเยอะแยะมากมายที่ร้านของทีมงานเมืองตลุงผักสดนะครับ อยู่ที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์นะครับ นะฮะ นี่ครับ มีงานมีการก็เชิญได้ครับ สำหรับลูกค้าอยากจะได้ผักไปขายหรือว่าจะไปในงานนะครับ ของแห้งนะครับ อย่างพวกนี้เราก็สต็อกไว้ พริกแดงครับ พวกมาม่านะฮะ FF อะไรประมาณนี้ครับ พี่น้องท่านใดอยากได้ผักลองเข้ามาดูได้นะครับ เปิดขาย 24 ชั่วโมงครับ นะครับ เปิดขาย 24 ชั่วโมง สำหรับงานก็ลองแวะเข้ามาดูได้ครับ มีของแถมครับผมนะฮะ ทุกงานนะครับ เราจะมีของแถมอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เราจะแถมให้ทุกงานนะครับ ถ้างานไหนมา ถ้าได้ดูคลิปงานไหนมาไม่ได้ของแถม ถามได้เลยครับ ถามได้เลย นี่เราก็สต็อกพวกหอมใหญ่หอมแขกเยอะแยะเลยครับตรงนี้นะครับ นี่ฮะ ของที่เราสต็อกไว้ หน่อไม้ปี๊บแล้วก็มีครับ หน่อไม้ปี๊บ เนี่ย หน่อไม้ปี๊บเราจะสต็อกไว้ตรงนี้ นี่คือของที่เราสต็อกขายไว้ตอนกลางคืนนะครับ ของไม่ใช่หมดแค่นี้ครับ เรามีอยู่ในโกดังอีกนะครับ มีอยู่ในโกดังอีก ถ้าขายหมดก็ต้องวิ่งไปเอาเรื่อยๆนะครับ นี่ฮะ ของขึ้นประมาณนี้ครับ ตันหมดแล้วครับ ตันหมดแล้ว นี่ สวยๆ ครับ ผักยกถุงฝั่งนี้ ราคาเรามีบอกครับ ราคาเรามีบอก แล้วก็ราคาเป็นกิโลเราก็บอกทุกอย่างนะครับ เรามีบอกทุกอย่างนะครับ ไข่เราก็มีราคาบอก เราจะมีราคาติดไว้หมดนะครับ อันนี้ผักที่เราเทนะครับ เราเทขายพวกของพวกนี้เราก็นะครับ แล้วก็มีลูกชิ้นนะฮะ นี่ครับ ของ กะหล่ำ เราจัดเต็มๆ ขนาดนี้เลยครับ เนี่ย พริกดงพริกแดงเราก็สต็อกเต็มนะ ด้านล่างนะครับ นี่ครับ สวยๆ ครับ นี่เลยครับ ประมาณนี้ครับ ก็นะฮะ ขอบคุณลูกค้านะครับ ทุกท่านที่แวะเข้ามาอุดหนุนทางร้านนะครับ นะ ยินดีให้บริการทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะคนมาซื้อไปกินไปทาน ซื้อย่อย หรือว่าซื้อในงาน หรือว่าซื้อไปขายนะครับ ก็บริการทุกท่านนะครับผม ก็ลองแวะเข้ามาดูได้นะครับ ที่ร้านเมืองตลุงผักสดนะครับ ที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์นะครับ เยื้องตรงข้ามหอนาฬิกานะครับ ตรงนะครับ ตรงข้ามร้านเกษตรภัณฑ์นะครับผม ตรงข้ามนะฮะ เราเปิดขาย 24 ชั่วโมงนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากจะได้ผักก็ลองแวะเข้ามาดูได้นะฮะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ